พี่เป็นอยู่
เคยเป็นทหารพรานอยู่นะ
อ๋อทหารพรานเนี่ยพี่อยู่ที่ใต้เหรอ
ครับ
แล้วพี่อยู่แนวหน้าไหม
ก็เป็นทหารพรานอยู่แนวหน้าอยู่แล้ว
ที่แบบเดิน
เดินลาดตระเวน
ดูจากพระบนคอพี่เขานะผีอะไรทำอะไรพี่ไม่ได้เนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยมาให้เห็น
แสดงว่ามีของดี <laughs> คือผู้ผีปีศาจทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยส่วนมากจะมาคู่กับอยู่ยงคงพันฟันแทงไม่เข้า
เพราะว่าครูอาจารย์ให้ของไว้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงโดยที่ไม่ได้กดพิมพ์ไว้
อย่าบอกนะว่ามี
มี
อันนี้ที่บอกว่าเป็นเครื่องรางพี่เนาะเป็นมวลสารของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วกันเนาะ
ครับเราเดินป่าเนี่ย เวลาเดินลาดตระเวนอะไรพวกเนี้ย งูเนี่ย อยู่ตาม เขาเรียกกิ่งไม้แล้วเราไปจับ งูก็จะอยู่ใกล้ๆหน้าเราแต่ไม่กล้าฉกเรานี่คือประสบการณ์โดนมากับตัว และลูกนี้ก็วันที่ถูกยิงก็อยู่กับเรา
อู้จริงเหรอที่บอกยิงโดนนิ้วอ๋อ
นัดแรกโดนนิ้วนัดที่สองแตกเต็มนี่เป็นลูก.357ลูกหัวระเบิด
ยิงเข้าคอเหรอ
เข้าคอยิงแม่นมากเพราะระยะแค่นี้ประมาณ5ไม่ถึง5เมตร
เป็นอะไรไหมพี่
ไม่แตกเป็นรอยไหม้ไหม้เสื้อไหม้หมดเลยคอคือไหม้แตก
อุ้ย เฮ้ยแล้วไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ
เป็นรอยไหม้เป็นรอยไหม้
อ๋อแปลว่ายิงไม่เข้า
ไม่เข้า อันนี้เรื่องจริงนะ ประสบการณ์จริง
เกิดเหตุปะทะเหรอพี่หรือว่า
ใช่เราปะทะยิงกันเขา5คนเรา2คนอีกคนนึงเราอีกคนผสมยิงต่อสู้ประชิดเลย
มันก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลละ
ความเชื่อส่วนบุคคล
10 ล้านปล่อยไหม10 ล้านก็ไม่ปล่อย
ของครูอาจารย์เราไม่ปล่อย